สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็คลิปซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับอันนี้ยี่ห้อ ยี่ห้อฟูจิมารุนะครับฟูจิมารุตาภูเขานะครับอาการนี้คือลูกค้าเนี่ย น้ำท่วมนะครับก็แช่น้ำไว้นานเลยนะครับก็ ไฟก็จะออกไม่ได้ไฟออกไม่ดีไฟออกไม่สวยนะครับทำให้หม้อภาชนะดำนะครับแล้วก็ ไฟก็ตันนะครับตัวไฟล่อก็ใช้ไม่ได้นะครับตัวจุดเนี่ยไฟไฟวิ่งเข้ามาตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะซ่อมนะอันนี้อาการเบื้องต้น ที่ลูกค้าเอามาให้ซ่อมนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะ หม้อหุงข้าวใช้แก๊สของท่านมีปัญหาเกี่ยวกับอาการต่างๆเช่นจุดแล้วไม่ติดไฟล่อไม่ใช้ไม่ได้นะครับหรือไฟรั่วตามบริเวณตรงนี้นะครับหรือ ไม่ตัดนะครับหุงไปแล้วไม่ตัดไม่เด้งนะหรือสุกก่อนตัดหรือไฟออกมาหลีเลยใช้ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็โทรเข้ามาปรึกษาร้านตลาดไทแก๊สแล้วก็เอามาส่งให้ซ่อมได้เลยนะครับสำหรับต่างจังหวัดก็ส่งทางขนส่งได้นะครับเรายินดีจัดซ่อมส่งให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวชมคลิปตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วกันนะครับ สำหรับหม้อหุงข้าว ฟูจิมารุก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็มีคิวรอซ่อมอีกอันนี้ของ Lucky Flame นะครับอ่านี่ก็อาการหนักกันเลยพวกนี้นะครับ ไฟไหม้จน spark ละลายเลยนะอันนี้สำหรับวันนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ นี่ครับไฟจุดใช้ได้นะกดใช้ได้นะครับแล้วก็อ่าเด้งตึกใช้ได้นะครับใช้ได้หมดแล้วนะครับ spark ใช้ได้หมดแล้วนะครับ อันนี้เราที่ว่าน้ำท่วมนะครับ ก็ทางร้านก็ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวท่านมีปัญหาเช่นนะ ไฟไม่แรงนะหม้อดำนะภาชนะดำแล้วก็จุด spark ไม่ติดไฟล่อใช้ไม่ได้นะครับคือไฟอุ่นเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วก็ไฟรั่วบริเวณนี้นะครับก็คุณลูกค้าโทรเข้ามาเรายินดีซ่อมนะครับก็ต่างจังหวัดก็ส่งทางขนส่งมาก็ได้นะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับสวัสดีครับ